ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมมาสวัสดีตอนเช้าของวันอังคารนะครับผม ของวันที่ยี่สิบเจ็ดครับผมเดี๋ยวมาดูชมชมชุดนี้กันครับผม อันนี้บอกก่อนนะครับว่านะครับว่า ต้นไม่ได้โตมากนะแค่ขนาดนี้นะเห็นไหมมือจับก็ประมาณนี้แหละนะเท่านี้แหละ เท่านี้เองนะครับผมทุกต้น เดี๋ยวมาเรียบเรียงดูนะครับผมต้นแรกนี่จะเป็นม่วงนะครับผมอันนี้จะเป็นม่วงคำนะอันนี้เป็นม่วงคำที่ถามกันมาแล้วก็ ต้นนี้เนี่ย อันนี้บอกว่า ไม่แน่ใจ ไม่ <laughs> แน่ใจไม่แน่ใจมากๆเลยตัวนี้จะเป็นชมพูนะอันนี้ชมพูที่สวยมากอันนี้จะผมจะใช้ชมพูอ่าของของสวนหนึ่งมาทำนะอันนี้สวยมากชมพูตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ย บอกว่าจะเป็นไม้ที่สวยนะอันนี้ผมลงกระถางแปดนี้ไว้ลงกระถางใหญ่ไว้ ถ้าเป็นไม้ที่ผมจำได้เป็นไม้สวยผมก็จะเอามาลงแบบนี้อันนี้ มันจะมีอยู่ประมาณสามตัวนะไม้ตัวนี้ไม่รู้ไม่รู้ตัวนี้เป็นอะไรนะแต่ว่าเป็นไม้ที่สวยนะอันนี้บอกว่าสวย แล้วก็ โอ้ลายคุณลงเข้ามาอันนี้ต้นที่ห้าอันนี้จะเป็นอันนี้เป็นขาวที่ทำใหม่นะขาวขาวที่เป็นดอกชั้นที่สวยนั่นแหละต้นที่หกจะเป็นไม้สีแดงนะครับผมเป็นสีแดง ก็รวมทั้งหมดหกต้นนี้นะครับผมหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นหกต้นนี้รวมหกต้นนี้สี่ร้อยบาทไม่มีค่าส่งนะครับผมสี่ร้อยบาทไม่มีค่าส่ง แต่เอาไปเราเลี้ยงไม่นานถ้าอยู่บ้านมีน้ำไม่เยอะเราก็รดน้ำทุกวันไม่นานก็โตนะไม่นานก็โตแล้วก็เราก็ได้กิ่งอบอวบโตเราจะได้ไปตัดฟอร์มไปทำนู่นทำนี่หรือจะเอากิ่งไปไปสร้างงานใหม่หรือเราจะแต่งฟอร์มให้สวยก็ได้ทั้งนั้นนะครับผมไปแต่งจัดรากได้ด้วย โอเคนะคลิปนี้มาประมาณนี้แล้วผมก็จะรีบอาบน้ำไปทำงานต่อนะครับผมหกต้นนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมหากชอบก็ทักทายเข้ามา ครับผมขอบคุณมากๆที่สุดเลยขอบคุณและสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ